สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้มาแล้วตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึง แล้วก็รอคอยกันอยู่นะครับ เลขอ่างอาสมฤาษีเณรหลังจาก สองศูนย์เก้า งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปดูเลขในอ่างนะครับ เก็บตกเลขดังกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับ แม่น้ำหนึ่งให้มาตั้งแต่ต้นงวดนะครับสำหรับเลขชุดนี้ หลังจากที่เข้าสามตัวมาสองงวดติดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับหกสี่ศูนย์ห้านะครับ ลองจับดูนะครับว่าใครชอบสามตัวในรูปแบบไหนนะครับ รวมถึงฝั่งของอาจารย์นอตตี้นะครับ ก็มีเลขธูปพิธีบวงสรวงนะครับไหว้ครูหนึ่งสามเก้านะครับเก้าสามหนึ่งแล้วก็เลขที่โชว์ลอตเตอรี่นะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสี่นะฮะอันนี้อันนี้ที่ที่เห็นนะครับก็จะมีเก้าสองเก้าสองสี่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวเลขชุดนี้นะครับ เป็นตัวเลขชุดที่ให้มาต้นงวดนะครับ ก็จะมีเด่นสองหรือว่าที่หลายๆท่านเรียกกันใบแดงนะครับ เลขใบแดงนะครับ ก็จะเป็นสองเก้าเก้าหนึ่ง สองสี่ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งสี่นะครับ ในส่วนของเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ ก็ปล่อยแนวทางตัวเลขออกมาสองชุดนะครับ ก็คือเลขปิงปองนะครับ ปิงปองเสี่ยงทายงวดนี้เก้าหกห้านะครับ เลขในตารางขึ้นกระดานนะครับ เก้าหก หกห้า เก้าห้า หกหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ เลขความฝันเจ็ดสองสี่นะครับ เลขในแบงค์ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็เลขธูปเสี่ยงทายพระแม่ลักษมีนะครับสองสี่ศูนย์นะครับ งวดที่แล้วได้สามตัวโต๊ดนะครับสองเก้าศูนย์นะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดนี้สองสี่ศูนย์นะครับ เลขธูปนะครับ อีกหนึ่งตัวเลขดังที่หลายๆท่านติดตามนะครับ นั่นก็คือเอ่อหมาน้อยคอยรักนะครับนะครับ เลขหมาน้อยคอยรักก็มาครบสี่ใบนะครับสามบะอ่าสามตัวบนนี่ก็จะเป็นเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดห้าแปด เจ็ดหกแปดนะครับ อันนี้ชุดสามตัวบนนะครับ แล้วก็ชุดสองตัวบน ชุดเด่นหกเจ็ดหกแปด ชุดรองห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ ส่วนล่างมีเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เก้าหกศูนย์หกนะครับ ส่วนชุดเน้นเม็ดเดียวก็จะเป็นศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะครับสำหรับล่างนะครับอันนี้ ใครที่ตามมาน้อยคอยรักนะครับก็นำไปลุ้นต่อดูนะครับ งวดที่แล้วก็ เฉียดนะครับเฉียดจะได้สามตัว บนเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งตัวเลขดังนะครับอาจารย์ชมพู่นะครับก็ปล่อยออกมาสองชุดนะครับ ชุด ต้นงวดด้านขวานะครับต้นงวดนี้ให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า หกศูนย์ หกเก้า ห้าเก้านะครับสามตัวให้สองหกศูนย์ สองหกเก้า สองเจ็ดศูนย์ ล่างให้ สี่หนึ่ง สี่สอง หนึ่งหก ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับส่วนชุดท้ายงวดนะครับ ก็จะเป็น สี่ห้าศูนย์นะครับสำหรับสามตัว เด่นนะครับแล้วก็มีเก้าห้าศูนย์ สามตัวรอง นะครับสองตัวบนก็จะเป็นห้าศูนย์ ห้าเก้านะครับเน้นห้าศูนย์ ส่วนล่างให้มาที่สองสาม สองสี่ สองห้านะครับกันหนึ่งสี่ เน้นสองสี่ นะครับก็เป็นแนวทางจากอาจารย์ชมพู่นะครับสองใบนะครับต้นงวดท้ายงวดนะครับ เอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมา ก็มีหลายๆท่านได้รับโชคจากเลขในอ่างนะครับ สองเก้าศูนย์ สองศูนย์เก้านะครับงวดที่แล้วสำหรับเลขที่เกาะกลุ่มกันนะครับ เอาละครับมาตามกันสำหรับงวดนี้นะครับเลข ปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับเลขอ่างปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับ เลขในอ่างก็จะเป็นตัวเลขชุดนี้นะครับ มีสาม เก้า สี่ สอง เจ็ด เจ็ดนะครับก็เลขหกตัวนะครับ ก็ดูจากตัวเลขชุดนี้นะครับก็จะเกาะกลุ่มเป็นชุดสองตัวสามกลุ่มนะครับก็จะเป็นสามเก้าเก้าสาม มีเจ็ดเจ็ดมีสองสี่สี่สองนะครับ ก็ถ้าจะเรียงกันตรงนี้ก็เจ็ดสองสี่ นะครับเจ็ดสองสี่ นะครับเจ็ดสามเก้าอะไรอย่างนี้นะครับ อลองดูแล้วกันนะครับใครจะ จับคู่แบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเลขอ่างอาสมฤาษีเณรนะครับ มาดูกันที่แอดนอหนูรู้เรื่องนะครับสำหรับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าห้าหนึ่งตรงๆนะครับ สำหรับสองตัวล่างนะครับมาตามกันต่อสำหรับงวดนี้นะครับ งวดนี้สามตัวบนหนึ่งหกแปด แปดหกสี่ เก้าหกสี่ แปดหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง สี่สองศูนย์ สามเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้คือชุดสามตัวบน ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็น สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับแอดนอหนูรู้เรื่องนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเข้า ให้โชคต่อเนื่องเลยหรือเปล่าสำหรับแอดนอหนูนะครับ เก็บตกเลขดังนะครับแอดใต้ฟ้านะครับงวดนี้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับสี่คู่เน้นๆนะครับวิ่งรูดเจ็ด ส่วนใบฟ้าอาจารย์กรแบ่งปันแนวทางที่เจ็ดสี่หก ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปดนะครับแล้วก็ชุดสองตัวบนล่างก็จะเป็นสี่หก ห้าหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปดนะครับ ใบนี้เป็นของลุงแป้นนะครับลุงแป้นเม็ดเดียวห้าเก้าหนึ่งนะครับสองตัวก็จะเป็นเก้าหนึ่ง แปดสาม ห้าสอง แปดห้า เลขท้ายสามตัวหกแปดเจ็ด แปดแปดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางจากลุงแป้นนะครับแบ่งปันมาสำหรับสิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับ ปิดท้ายกันที่มังกรเมรัยนะครับมังกรเมรัยงวดนี้แปดหกสี่ สี่ศูนย์หก ห้าหกสี่ สี่หกแปดนะครับมีหก หกสี่ ศูนย์หก หกแปดนะครับเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้นะครับ